มาเรียนกันต่อนะครับในหน้า สี่สิบเจ็ดสำหรับหนังสือ Close Up นะครับวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นม .สอง นะครับเดี๋ยวคุณครูจะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับนะ Close Up ม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะครับแล้วก็ Access ม หนึ่ง ม สอง นะครับม สาม ทำจบไปแล้ว ต้องขออภัยลูกๆนักเรียนบางคนนะครับนะที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้คุณครูทำนะครับ Access ม หนึ่ง ต่อนะครับนะหน้า ห้าสิบหก เดี๋ยวค่อยทยอยทำให้นะครับนะอดใจรอนิดหนึ่งนะครับ ไปต่อหน้า สี่สิบเจ็ด ของ Close Up เล่ม สอง กันเลยครับผม ภาพนี้นะครับก็คือเขียนสถานที่นะครับเทือกเขาเอลนะครับนะแล้วก็มีสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างนี้นะครับนะแล้วก็นี่เป็นการบอกทิศทางนะครับ N นี่คือ North ทิศเหนือนะครับ South South ทิศใต้นะครับ West ทิศตะวันตกนะครับ East ทิศตะวันออก เป็นการบอกเข็มทิศนะครับนะแล้วก็บอกกรุงโรมนะครับประเทศอิตาลีสภาพอากาศก็เป็นอย่างนี้นะครับนะ นี่ก็เป็นดวงอาทิตย์นี่ก็เป็นเครื่องหมายว่าอากาศร้อนนะครับนี่มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับวัดอุณหภูมิเรียบร้อยนี่ก็ชื่อเมืองนะครับนะซิซิลีนะครับแล้วก็บอกสภาพอากาศเป็นอย่างนี้มีฟ้าผ่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาแปลกันเลยนะครับข้อ D เขาบอกว่า look at the weather ให้ดูที่ weather map นะครับก็คือแผนที่สภาพอากาศ ให้ดูแผนที่สภาพอากาศแผนที่นี้นะครับและ complete the sentences แล้วก็แต่งประโยคให้สมบูรณ์แบบนะครับนี่คือคำแปล เขาให้คำมาว่า cloudy นะครับนะ cold hot rainy นะครับ snowy stormy แล้วก็ sunny นะครับ คุณครูก็เลยนำมาเติมให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับสภาพอากาศเนี่ยนะครับนักเรียนนะเขาไม่ได้พูดว่า I am hot อะไรอย่างนี้ไม่ไม่พูดนะครับนะต้องพูดว่า it is นะครับนะ it is cloudy มันนะครับมีเมฆเยอะนะครับ and stormy แล้วก็พายุรุนแรง in Sicily ในเมืองซิซิลีนะครับ เพราะลักษณะอย่างนี้นะครับเครื่องหมายฟ้าผ่าอย่างนี้คือ stormy นะครับพายุรุนแรง แล้วก็ cloudy นะครับขี้เมฆเยอะก้อนเมฆเยอะนะครับอย่างนี้ นี่เมืองซิซิลีนะครับนี่คือคำแปลนะครับเมฆหนาและมีพายุนะครับในเมืองซิซิลี พอมาข้อสองนะครับ it is cold and snowy over the the Alps นะครับ it is cold มันก็หนาวเหน็บนะครับเมื่อหนาวเหน็บก็แน่นอนแล้วครับมี snowy คือมีหิมะตกด้วยนะครับหิมะเยอะ over ตอนเหนือนะครับของเทือกเขาแอลป์นะครับแหมเทือกเขาแอลป์คุณครูเขียนภาษาไทยเขียนยากนิดหนึ่งนะครับนี่คือคำแปล ข้อสาม it is hot and sunny นะครับ มันอากาศร้อนแล้วก็ sunny ก็คือแดดจ้านะครับใน in the east ในทางทิศตะวันออกนี่นะครับนะ ร้อนแล้วก็แดดจ้านะครับนี่ดวงอาทิตย์นี่นะครับ ร้อนในทางทิศตะวันออกนะครับ เมื่อกี้หนาวแล้วก็หิมะเยอะทางเทือกเขาแอลป์นะครับนี่นะครับ หนาวและหิมะเยอะ ส่วนข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ it is rainy rainy นะครับ rainy ก็คือฝนตกเยอะนะครับ in the west ในทางทิศตะวันตก over Rome นะครับ เหนือกรุงโรมนี่นะครับ เหนือนี่กรุงโรมนี่เหนือกรุงโรมนะครับ นี่สัญลักษณ์นี้หมายถึงฝนตกเยอะนะครับ หรือว่า rainy นั่นเองคำแปลนะครับอ๋อเดี๋ยวคำแปลก็สี่มองไม่เห็นนี่นะครับคำแปลก็สี่โอเคนะครับผมข้อ D ก็จบนะครับนะไปต่อข้อ E ต่อนะครับ ข้อ E นะครับคำสั่งก็บอกว่า complete the postcard นะครับก็คือนี่คือ postcard นะครับนะทำ postcard นี้ให้สมบูรณ์ ด้วยอะไรครับด้วย the correct words ด้วยคำตอบที่ถูกต้องคำตอบก็คืออยู่ในนี้นะครับมี beaches hotel จนกระทั่งมาถึง weather นะครับนำมาเติม คุณครูก็เติมให้เรียบร้อยพร้อมกับแปลให้ด้วยนะครับ ก็คือโปสการ์ดนี้นะครับเขียนถึงนานานะครับ Hi นานา สวัสดีนานา We have been in Mallorca นะครับ for three days now and it's beautiful. We have been นะครับคือเราอยู่ in ในนะครับ Mallorca นะครับในเมือง Mallorca for เป็นเวลา three days สามวัน now ตอนนี้ and it is beautiful และมันเป็นเมืองที่สวยงามมากนะครับ นี่คือคำแปล The hotel is very comfortable นะครับ โรงแรมนั้นนะครับสะดวกมากเหลือเกินนะครับ comfortable very comfortable สะดวกมาก with a great view นะครับ ด้วยนะครับด้วยการชมวิวที่สวยงามนะครับ นอกจากสะดวกแล้วก็อยู่ชายทะเลหรือว่าอยู่บนเนินเขาอะไรก็ว่าไปนะครับนะชมวิวได้อย่างดีมาก ๆ เลยนะครับ with great views. Yesterday เมื่อวานนี้ the weather สภาพอากาศ was really sunny นะครับ sunny ก็คือเมื่อกี้แปลมาแล้วนะครับ แดดจ้านะครับ really จริง ๆ แดดจ้าจริง ๆ ก็คือร้อนจริง ๆ นะครับ so ดังนั้น we พวกเรา sunbathe ก็ไปอาบแดดกันนะครับ by the pool by เมื่อกี้แปลไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือแปลว่าใกล้นะครับ ไม่ได้แปลว่าโดย ใกล้กับสระว่ายน้ำนะครับนะไปอาบแดดใกล้สระว่ายน้ำ Don't worry อย่ากังวลนะครับนะนานาเพื่อนรักอย่าไม่ต้องกังวลเลย I remember ฉันตระหนักฉันจำได้และระลึกได้อยู่เสมอว่า to pack my pack หมายถึงว่าทับศัพท์นะครับนะ pack ก็คือจัดเก็บพกพานะครับ my sun cream ก็คือครีมกันแดด In my suitcase ใส่กระเป๋าลากมาด้วยเลย So ดังนั้น I put lots on ฉันก็นำมาเยอะเลยนะครับ put lots on เนี่ยนำครีมกันแดดมาเยอะไม่ต้องห่วง The beaches นะครับชายหาด are very clean นะครับชายหาดที่เมืองนี้นะครับสะอาดสวยงามขาวนะครับนะ And everyone is really friendly และก็ผู้คนที่นี่นะครับ everyone ทุกๆคนนั้นก็เป็น friendly นะครับ เป็นมิตรนะครับน่าคบหาสมาคมนะครับนะ really จริงๆ Tomorrow พรุ่งนี้ we went to เรา uh, we want to go นะครับ เราต้องการที่จะไป sightseeing นะครับ ก็คือไปชมวิวทิวทัศน์นะครับ want to go sightseeing เนี่ย around the old town ก็จะไปชมรอบๆเมืองเก่า The food อาหารนะครับ is incredible ที่นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับนะครับว่าไม่น่าเชื่อในที่นี่คือเป็นไปในแง่ดีนะครับนะไม่ใช่แง่ร้าย เช่น fish นะครับปลานะครับ taste โอ้มีรสชาตินะครับ more delicious อร่อยมากๆนะครับ more delicious here ที่นี่นะครับมากมากกว่าจุดๆๆไม่บอกนะครับ มากกว่าอร่อยมากกว่าที่ไหน And the ice cream นะครับ แล้วก็ the ice cream นะครับ ไอติมที่นี่ก็ is so creamy นะครับ ครีมก็แปลว่าครีม แต่พอ creamy ปั๊บเป็นคำ adjective ก็คือมันๆนะครับ มีรสชาติมันๆว่างั้นเถอะนะครับนะ นี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับ อ่า นี่รสชาติมันอร่อย อ่า มาอยู่ตรงนี้นะครับนะ ต่อจากนี้นะครับนะ มาต่อตรงนี้เลย เพื่อต้องการให้อยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ See you soon นะครับ เจอกันในเร็วๆนี้ I will bring back นะครับ ไม่ลืมนะครับ ของฝาก bring แปลว่านำนะครับ back แปลว่ากลับนำกลับไปก็คือนำไปฝากนั่นเองนะครับโอ souvenir souvenir นะครับ แปลว่าของที่ระลึกนะครับนะนำของที่ระลึกไปฝากแน่นอน อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวบังนิดหนึ่ง with love นะครับ ด้วยรัก ตรงนี้บังนิดหนึ่งเอาลงนิดหนึ่งนะครับ นี่ love นะครับ ด้วยรักจากใครครับ จากซาร่านะครับ ซาร่าเป็นคนเขียนถึงนานา โอเคไหมครับเนี่ยคุณครูพยายามให้อยู่ในหน้าเดียวกันแล้วนะครับนะโปสการ์ดเนี่ยสมัยนี้เขานักเรียนรู้จักหรือเปล่านะครับนักคล้ายๆสกสนะครับนะเนี่ยเป็นภาพวิวเนี่ยนะครับ ซื้อภาพวิวนี้เสร็จด้านหลังก็จะมีพื้นที่ให้เขียนอย่างเงี้ยนะครับ สมัยก่อนนะ สมัยนี้นักเรียนไม่ทราบรู้จักหรือเปล่านะครับนะ โอเคครับไปต่อนะครับผมข้อ F ข้อ F นะครับก็บอกว่า read the postcard again นะครับ postcard เมื่อกี้นะครับให้อ่านอีกครั้งหนึ่งนะ and answer the question และมาตอบคำถามกัน นี่คือคำแปลนะครับ ข้อที่หนึ่งก็ถามว่า what is Maloka like เดี๋ยวคุณครูต้องการที่จะสอนหลักไวยากรณ์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนติดตามการสอนของครูพี่นันมานะครับ หลายๆคลิปก็จะทราบดีนะครับว่า like ทำหน้าที่เป็นทั้งคำกริยาและคำ adjective นะครับ เราดูได้อย่างไรครับว่าประโยคนี้ like เป็นคำกริยาหรือคำ adjective นักเรียนลองนึกในใจดูนะครับนะฟังคลิปคุณครูและนึกในใจว่าตอบถูกหรือเปล่านะครับ คุณครูจะเฉลยแล้วนะครับนะ เป็นคำ adjective เพราะอะไรครับนักเรียน เพราะว่าใช้คู่กับ verb to be นะครับนะ like ใช้คู่กับ verb to be เมื่อไหร่เป็นคำ adjective นะครับ เมื่อเป็นคำ adjective แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเหมือนหรือแปลว่าคล้าย แต่บังเอิญนะครับในในประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยเขาไม่ได้แปลว่าเหมือนหรือแปลว่าคล้ายนะครับ ถ้าแปลว่าเหมือนหรือแปลว่าคล้ายนี่ก็จะแปลว่าเมืองมาโคคามาโลคาเนี่ยเหมือนกับอะไรนะถ้าแปลตรงๆอย่างนั้นไม่ใช่นะครับนะ ความหมายในหลักภาษาอังกฤษ is จุดจุดจุด like นะครับ like นะครับ แปลว่าเป็นเช่นไรนะให้นักเรียนเขียนให้นักเรียนเขียนว่าเป็นเช่นไร หรือมีลักษณะเช่นไรนะครับ เหมือนถามบุคคลนะครับนะ what is your teacher like นะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณครูของคุณมีหน้าตาคล้ายอะไรนะครับ แต่หมายถึงคุณครูของคุณนั้นเป็นคนมีลักษณะนิสัยเช่นไรนะครับ นักเรียนตรงนี้นะครับนะ คุณครูขอยกตัวอย่างให้เห็นชัดชัดชัดขึ้นนะครับนะคำว่า is like เนี่ย แต่ถ้า like เฉยๆนะครับ เป็นคำกริยาแปลว่าชอบ อันนี้ไม่มีปัญหาเราแปลได้เลย แต่ถ้าใช้คู่ verb to be เมื่อไหร่นะครับนะ ให้แปลว่ามีลักษณะนิสัยหรือว่ามีลักษณะเป็นเช่นไร เช่นเมืองนี้นะครับ เมืองนี้มันไม่ได้พูดถึงลักษณะนิสัยอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นเมืองมันเมืองนี้มีลักษณะเช่นไรนะครับคำว่าลักษณะเช่นเช่นไรนะครับ ในโปสการ์ดเขาตอบมาสั้นๆเลยนะครับว่า beautiful ก็คือเป็นเมืองที่มีลักษณะสวยงาม โอเคไหมครับ เข้าใจนะ แล้วทุกข้อเลยนะครับเขาใช้ verb to be คู่กับ like หมดเลย เพราะฉะนั้นเลยแปลว่ามีลักษณะเช่นไรหมดทุกข้อเลยนะครับ ข้อสอง what is the hotel like โรงแรมก็เหมือนกันนะครับ มีลักษณะเช่นไร เมื่อกี้เมืองมีลักษณะเช่นไร เขาตอบคำ adjective ว่าสวยงามนะครับนะ ไม่ได้ตอบว่ามีลักษณะเหมือนกับกรุงเทพอะไรไม่เกี่ยวนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ โรงแรมมีลักษณะเช่นไรนะครับนะ ไม่ได้ตอบว่าโรงแรมมีลักษณะเหมือนบ้าน แต่ว่ามีห้องเยอะๆ ไม่ใช่นะครับนะ ให้ตอบคำ adjective ก็คือมีลักษณะเป็น comfortable นะครับ เป็นโรงแรมที่มีความสะดวกสบายมาก โอเคนะครับนะ ข้อที่สาม What was the weather like yesterday? นี่ก็เหมือนกันนะครับ was ก็คือเป็นอ่า verb to be นะครับ like นะครับก็เหมือนกัน ก็คือสภาพอากาศนะครับเป็นเช่นไรเมื่อวานนี้นะครับ ก็ตอบว่า really sunny ก็คือแดดร้อนจ้าจริง ๆ นะครับนะแดดร้อนจริงๆ ข้อสี่นะครับ What are the beaches like? นี่ก็เหมือนกันนะครับ are ก็เป็น verb to be นะครับนะ like นะครับ ก็คือชายหาดนะครับเป็นสภาพมีสภาพเช่นไรนะครับ ในโปสการ์ดเขาก็บอกว่า very clean นะครับ สั้นๆเลย ชายหาดมีลักษณะสะอาดมากนะครับ ตอบว่าสะอาด What are the people like เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่า What is your teacher like นี่ข้อนี้เห็นได้ชัดนะครับ What are the people like นะครับผู้คนที่นั่นเป็นเช่นไรนะครับนะก็ให้ตอบเป็นคำ adjective นะครับ เป็นลักษณะอุปนิสัยใจคอนะครับนะไม่ได้รูปร่างหน้าตานะครับ ความหมายนะจำไว้เลยนะครับคำว่า are like is like นะครับ หรือว่า was like were like คือ verb to be ตามด้วย like นะครับนะ ตอบว่า are really friendly นะครับ ผู้คนที่นั่นล้วนแต่เป็นมิตรจริง ๆ นะครับ น่าคบหาสมาคมด้วยนะครับ really friendly What is the fish like นะครับ พูดถึงสัตว์ก็เหมือนกันนะครับ ปลาที่นั่นมีลักษณะเช่นไรนะครับ ก็คือลักษณะอร่อยนะครับนะ ตอบคำ adjective นะครับนะ delicious สั้นๆเลย What is the ice cream like เหมือนกันนะครับ ไอติมมีลักษณะอย่างไร ไอติมก็รสชาติมันๆนะครับ It is creamy จบเลยนะครับ หวานมันคุณครูตอบใส่หวานเข้าไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับนะครับ ขอเน้นนะครับนะถ้า verb to be ตามด้วย like นะครับนะถ้าแปลตามพยัญชนะ หรือแปลตามคำศัพท์แปลว่ามีลักษณะเหมือนนะครับ หรือคล้ายนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะใช้ในกรณีว่ามีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ ให้ตอบคำ adjective นะครับนะ เช่น บุคคลมีลักษณะเป็นเช่นไร บุคคลมีลักษณะเป็นมิตรนะคบค้าสมาคมด้วย เป็นคนใจดี อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงรูปร่างหน้าตานะครับ สูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวนะครับนะ แต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าถามว่ามีลักษณะหน้าตาอย่างไรล่ะ ถ้าหน้าตาอย่างไรนี้เขาใช้คำว่า look like นะครับเดี๋ยวคุณครูเขียนได้เห็นชัดเจนนะครับนะ ให้ดูข้อ ห้า นะครับ What are the people like นะครับ นี่ตัว W ตัวใหญ่แล้วนะครับนะนะอักษรฟอนต์ตัวนี้มันจะดูเล็กนิดหนึ่ง What are นะครับ the the นะครับ the people like นะครับ What are the people like นะครับ แปลว่าบุคคลมีลักษณะเช่นไรนะครับ ให้ตอบอุปนิสัยใจคอนะครับ แต่ถ้าถามว่า what are นะครับอ่าไม่ใช่ what are นะครับ what do นะครับ what do the people Look like นะครับอ่าต้องใช้คำว่า look like นะครับ ถึงจะแปลว่านะครับ ผู้คนที่นั่นมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเช่นไรนะครับนะต้องใช้คำว่า look like นะครับ look นะ look นะครับเป็นคำกริยานะครับ เวลาตั้งเป็นคำถามนะครับ ก็ต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับ like ตัวนี้นะครับ เป็นคำ adjective เหมือนกันนะครับนะ เป็นคำ adjective เหมือนกัน แต่ไม่ได้ใช้คู่กับ verb to be ใช้คู่กับอ่า verb กับคำกริยานะครับคำกริยาตัวนี้นะครับนะ ถ้าตอบให้ชัดเจนก็คือแทน verb to be นั่นเองทำหน้าที่เป็น helping verb นะครับนะเขาเรียกว่า helping verb เวลาแปลแปลว่าผู้คนที่นั่นมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไรนะครับ เราก็จะตอบว่าเขารูปร่างลักษณะหน้าตาสูงต่ำดำขาวอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูใส่รายละเอียดให้นิดหนึ่ง นี่เป็นการเน้นหลักไวยากรณ์นะครับผมนะครับ ถ้าประโยคสองนี้นะครับนะให้ตอบลักษณะหน้าตานะครับ สูงต่ำดำขาวนะครับนะให้ตอบ ลักษณะหน้าตา เช่นสูงต่ำดำขาวเป็นต้นนะครับอ่านะครับ ส่วน what are the people like นะครับ ซึ่งแปลว่าผู้คนนั้นมีลักษณะเช่นไรนะครับ ให้ตอบอุปนิสัยใจคอนะครับนะครับ ใจคอ เช่นนะครับเป็นมิตรนะครับ ใจดีนะครับนะ ใจร้ายอะไรก็ว่าไปนะครับนะอ่าโอเคนะครับผม นี่คือหลักไวยากรณ์ที่คุณครูอภินันท์เสริมเข้ามาให้นะครับ ให้นักเรียนได้เห็นภาพ ตามตัวสอนวิ่งนะครับนะ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ไปต่อหัวข้อถัดไปนะครับ คือหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับนะก็คือ idea focus ข้อที่หนึ่งนะครับก็ถามว่า what is your ideal holiday? Why? Ideal holiday ก็คือความคิดเกี่ยวกับวันหยุดนะครับ holiday ก็คือวันหยุดยาวนะครับนะของคุณนั้นคุณคิดเช่นไร คุณคิดคุณคิดอย่างไร why ทำไมนะครับ ความคิดของคุณเกี่ยวกับวันหยุดยาวคืออะไรนะครับ คืออยากไปเที่ยวที่ไหนนั่นเองนะครับ คุณครูก็เลยตอบว่า I want to go to the beach ฉันต้องการที่ไปเที่ยวชายหาด on my holiday ในวันหยุดของฉันเห็นไหมครับ ใช้ on นะ With my friends กับเพื่อนๆนะครับ Bring food นะครับนำอาหาร and drink แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ too นำไปด้วย Let the children play in the water แล้วก็ปล่อยให้เด็กๆนะครับนะเล่นน้ำเล่น play in the water ก็คือเล่นน้ำนะครับ หรือว่า swim in the water ก็ได้นะครับว่ายน้ำ The adults นะครับผู้ใหญ่นะครับนั้นก็ talk and eat food นะครับนั่งคุยกันแล้วก็รับประทานอาหารไปด้วยกัน together ไปด้วยกัน นี่คือวันหยุดยาวที่คุณครูเขียนเป็นตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับ ส่วนคำพูดที่สองนะครับเขาบอกว่า you should know คุณควรที่จะรู้นะครับ your own country country ประเทศนะครับ own ของคุณนะครับ own ของตนเองนะครับ your ของคุณ คุณควรที่จะรู้จักนะครับประเทศของคุณเองนะครับ before ก่อน นั่นก็หมายความว่าไปเที่ยวในเมืองไทย เราอยู่ประเทศไทยนะครับนะไปเที่ยวในเมืองไทยให้ให้ทั่วก่อนหรือรู้จักประเทศไทยให้ดีก่อนนะครับ you go ก่อนที่คุณจะ go on holiday abroad ก็คือจะไปเที่ยววันหยุดในต่างประเทศนะครับ abroad นะครับอ่านว่า abroad ไม่ใช่ abroad นะ abroad แปลว่าต่างประเทศ Do you agree? Why? Why not? คุณเห็นด้วยหรือไม่กับคำพูดนี้ หรือถ้าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรนะครับ นี่คือข้อสองนะครับ เลขสองหายนะครับ คุณต้องการไปเที่ยวใช่ไม่ใช่นะครับ นี่คำแปลของข้อหนึ่งแหมโทษทีครับ นี่ข้อสองครับ คุณควรรู้นะครับ เกี่ยวกับประเทศของคุณก่อนที่คุณจะไปเที่ยววันหยุดยาวในต่างประเทศนะครับ คุณเห็นด้วยกับความคิดนี้ หรือไม่อย่างไรนะครับ คุณครูก็ตอบว่า yes I agree ฉันเห็นด้วยนะครับ We have to have to แปลต้องนะครับ travel แปลเดินทาง in our own country first ต้องเดินทางไปในประเทศของตนเองของพวกเรานั้นก่อนนะครับนะ first เพื่ออะไรครับ to support นะครับ เพื่อ support นะครับ our own tourism เพื่อสนับสนุนนะครับนะการท่องเที่ยวของเราเองนะครับ Let's travel all over Thailand first หมายถึงว่าเราควรที่จะไปเที่ยวในประเทศไทยให้ทั่วก่อนนะครับนะ and then นะครับได้แล้วหลังจากนั้น go on abroad go on abroad ก็คือไปเที่ยวต่างประเทศ for our holiday นะครับเมื่อเรามีวันหยุดนะครับ หรือวันหยุดยาว นี่คือความคิดเห็นของคุณครูนะครับ เป็นภาษาง่าย ๆนะครับนะอาจจะไม่สวยหรูอะไรมากมายนะครับนะคุณครูก็นำมาแต่งให้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นนั้นว่าหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ก็จบอีกแล้วนะครับนะ เรียนกับคุณครูอภินันท์นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเข้าใจดีนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ ก็ฝากนะครับนะช่วยแชร์นะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับนะ บอกเพื่อนๆนักเรียนในห้องนะครับ ถ้าลูกๆมาเจอนะครับนะ ให้เพื่อนๆเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ เพราะสโลแกนของช่องของคุณครูนั้นบอกว่านะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ สี่สิบแปด ครับผมวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.